ข้อยอยู่ในเฮือนในแต่ละมือก็ค่อยอยู่ไปซื่อ
คือว่าอยู่ไปซื่อ
ๆอยู่ไปซื่อๆแบบนี้หั่นแหละแบบบอกผัวกับผัวบ่พังนี่แหละ
ๆอืม
แล้วก็อยู่ไปซื่อคันว่าอยากกลับคืนใช้เฮือนพ่อเฮือนแม่ก็ยันบ่วิดผัว
ยันบ่วิดผัวคือเก่า
ยันคิดฮอดผัวหั่นแหละ
ยันว่ามักเนาะยันว่าฮักยันว่าฮักแพงเพิ่นเนาะ
มักผัวแล้วก็คิดฮอดผัวนี่แหละแพงผัวแต่ว่าผัวบ่แพงลูกแพงเมีย
อืมกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตคือเก่ากามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตน่ะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่บ้านพนมพรพี่น้องเอ้ยกาพอดีว่าอ่าพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาหาครอบครัวของน้องเนาะกามื้อนั้นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกาพี่น้องหลายๆคนก็คือสิฮู้อยู่ดอกเนาะกาบ่าวจิตถามเพิ่นมื้อนั้นว่าอ่าเพิ่นอยู่กับผัวเพิ่นอยู่กินกันมาอ่าได้ยี่สิบกว่าปีแล้วแต่อายุของเพิ่นน่ะ อ่าสิบสองปีพี่น้องอ่ามื้อนี้เนาะอ่าบ่าวจิกก็สิมาแก้ข่าวพี่น้องเอ้ยก็คือสิไปถามเบิ่งอ่าน้องเพิ่นอีกรอบพี่น้องเอ้ยว่าแม่นความจริงบ่หั่นน่ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็จังได๋จังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายๆเด้อเนาะถ้าหากว่าบ่าวจิตบ่ผิดพลาดประการใดพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเนี่ยบางทีก็อ่าน้องเพิ่นก็คือสิจำบ่ได้หั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้บ่าวจิตก็มีโอกาสเนาะมีโอกาสเข้ามา อ่าว่าได้ก็ผ่านทางนี้มาพี่น้องเอ้ยก็สิถือเอาโอกาสนี้เนาะมาพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมายามเบิ่งเพิ่นว่าเป็นจังไดแล้วเนาะอ่าอยู่ดีมีแฮงหรือบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะกลับไปติดตามรับชมเบิ่งนํกันได้เนาะพ่อพี่น้องพี่น้องก็ตอนนี้ก็คือว่าเนี่ยเพื่อนของเพิ่นก็อยู่ป่าอยู่ดอนคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็อ่าบ่จิตน่ะมากมากพี่น้องเอ้ยมักบรรยากาศแบบอ่าช่วงในอ่าฤดูฝนเนาะพ่อพี่น้องพอดีว่าเดี๋ยวไปทางใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เขียวสะอุ่มเนาะว่าแล้วก็ได้ก็มีต้นไม้กกตอกอ่าเขียวสะอุ่มชุ่มชื่นพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวไปทางใดก็อ่าสวยสดงดงาม ผลไม้รากไม้ขึ้นตามธรรมชาติที่ว่าเกิดขึ้นเองพี่น้องเอ้ยก็สวยงามเนาะอันนี้พี่น้องก็จะเป็นอ่าหลอกอีหยังเนาะเนาะแต่ก็บ่จิตก็เป็นอ่า เอฟ ซี ของอ่าเอิร์ธสดชื่นคือกันเด้พี่น้องบ่จิตเบิ่งมื้อเช้านี้เนาะว่าหลอกอันนี้แหละว่ากินได้เด้พี่น้องเอ้ยนี่นะบ่จิตก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดยพี่น้องก็งามเนาะดอกอันนี้เนาะแต่ก็บ่จิตบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยพี่น้องฮู้อยู่บ่เนาะเนาะว่าเป็นดอกอีหยังพี่น้องหากได้ยินทางช่องของเอิร์ธสดชื่นเนาะ พี่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเป็น เอฟ ซี ของเพิ่นคือกันบ่จิตก็ได้ อ่าเด้อ สวยงามพี่น้องสิได้เนาะบรรยากาศตามอ่าธรรมชาติตามป่าตามดอนเฮาพี่น้องเอ้ย ก็เขียวสะอุ่มเนาะ คักหลายพี่น้องบ่ตาเพิ่นมาแต่ทางไหนเด้น่ะเนาะ โดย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  อ้าวบ่ตาสบายดีสบายดี
สบายดีเด้อเนาะพี่น้อง
โดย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  โอ้ยเป็นจังไดบ่ตา
ก็มาเห็นแล้วเนาะ
อืม
ก็เพิ่นก็อยู่กับลูกว่าจีเด้
ไอ้ผัวเพิ่นได้ซะ
ผัวเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นว่าเพิ่น้ตื่นนอนมาเพิ่นก็ไปแล้วนะ
โอ โอ้ไปหาอยู่หากินบ่
ก็จังว่าเนาะเพิ่นว่าผัวเพิ่นจะไปไหนนะไปลิ้น้เพิ่นว่า
โอ อ้าวเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นซะเนาะ
จ้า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 
โดยโดยอ้าวพี่น้องเอ้ยไปทางไหนเด้ซะเนาะผัวเมียกันแนวใดพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้อันนี้ก็ได้ อาจจะเป็นเหตุผลของผัวเพิ่นมั้งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าไปบ่จิกก็ได้ครับขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพ่อพี่น้อง อ้าวมีไก่นำพี่น้องเอ้ย อ่าปีนี้หมักม่วงบ่หลายพี่น้อง ปีกายนี่นะหลายหลายเนาะหมักม่วงพี่น้องเอ้ย อันนี้พี่น้องเอ้ยต้นหวายเนาะต้นหวายพี่น้อง ขมขมเลยนี่น่ะเนาะแต่ก็บ่แม่นต้นหวายที่ว่า ต้นน้อยๆนั่นนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นต้นหวายแบบต้นใหญ่เนาะ คุณแม่นผู้ใดเด้นี่กันเนาะ พอต้องมาหาเด็กเบิ่งเด้อระวังตกเด้อเนาะ <laughs> อืม โดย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 ป้า โดยโดยอ่ะน้องอ่ะสบายดีเด้ออ่ะสบายดีสบายดีีโดยโดยมึงนี่เนาะพ่อพี่น้องไปเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นตั้งเฮือนนี่เด้อเนาะ
สบายด ขึ้นขึ้น
โดยเป็นจังไดนี่ฮะอยู่กันจักคนมานี่
สามคนนี่แหละ
อยู่สามคนนี่แหละ บอกไป น้องล่ะฮะ สบายดี
สบายดีละ
ชื่อว่าจังไดนี่ฮะ ชื่อว่าจังได
ชื่อนางคอย
อืมนางคอยบ่ โอ้สื่อนางคอยพี่น้องบ่จึดขึ้นมาอ่าบรรยากาศอยู่ทึ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ได้โอ้ชานนี่คือแบบนุ่มยบใช่เนาะชานนี่เนาะ ย่านตกเด้
ยกก็ไปได้
ไปได้บ่โอ้ย่านเด้เนาะ ย่านหักกันแน่เนาะ <laughs> โดยโดยโดยอืมบ่นั่งน้ำแม่บ่แม่แม่นบ่ โอ้คือลูกของน้องบ่ได้นี่เนาะ
แม่นมืดช่อง
อืมแม่นบ่สองอ่ะซื้อนมมาต้อนเด้อเฮ็ดจังไดเอาฮะ เฮ็ดจังไดทุเอาดู
ถูกละ
ทุเอาดูขอบใจเด้อดู
ถูกยะละ
ทุญาสิทุญาสิ
ถูกยะละนี่ถูกยะละ
อึบ
นี่
อึบโอเค
ถูกยะ
อ่ะปันกันกินเนาะ อืมแบ่งกันกินกับอันน่ะเอื้อยเด้อเนาะ อ่า อยู่กันสามคนนี่บ่
เด้อ
อืมเฮ้ยอันนั้นผัวได้สะ
ไป
ไปใช้
ยากมันไปจะได้ไปที่เช้านี่
ไปแต่เช้านี้
เด้อ
ไปกับไผ
ไปผู้เดียวหั่นแหละ
เอ้าไปผู้เดียวบัดบ่ฮู้บัดนี้
บ่มันจักมันไปทางไหนมันไม่ได้บอก
บ่บ่ได้บอก บ่
มันอยากไปแล้วก็มันไป
บ่โอ้จะว่าอ่าพอมาเฮือนจะว่าของกินจนบ่อยากพุ่นบ่จักไปหาอยู่หากินบ่จัก
บ่อยู่
หึ
หรือไปหากินใช้ปากมันนั่นแหละ
อ้าวปากอ่าน้องได้ซะบ่มาใส่บ่
ใช่คือกันแต่ว่าค่อยบัดใช้
โอ้อืม
แนวอิ่มมันมาใช้แนวบ่อิ่ม
แม่นหยังแนวบ่อิ่มน่ะ ฮะ
แนวมันมักกันแล้ว
แม่นหยังแนวเพิ่นมัก ฮะ แม่นหยังเนาะแนวเพิ่นมัก
แนวแนวมันมักกันแล้ว
โอ้บอกบ่ได้บ่
กินแก้วกินมานี่แหละ
โอ้กินข้าวกินมาพุ่นบ่
แนวมันมักกันแล้วเราหัน้
โอ เจ้าได้ใช่บ่ได้มักบ่
บ่ได้คอยเลย้
โอ ดีแล้วดีแล้วเด้อ
คอยบ่ได้มักได้คอยได้คอยบ่เคยกิน
เป็นได้ใช่บ่ อ่าบ่ได้บอกเพิ่นบ่ว่าให้เพิ่นหยุดให้เพิ่นเซา
บอกกะอะไรก็มันพังอ่ะมันอยากตีให้คอยพุ่นแหละบอกหลายอีกเลย
โอ้
เบิ่งคนนั่นแหละ
โอ้
คันคนมันอยากยาบอกเทื่อหนึ่งก็มันยา
โอ้โดยโดยหากเป็นจังได๋ถ้าคือน้องนี่ อยากให้ผัวเลิกอยากให้ผัวเซาอยู่บ่
อะอยากให้อยู่แล้วแต่มันบ่เช่า
โอ้เป็นจังได๋ฮักแพงผัวอยู่บ่
อะฮักเพลงนั่นแหละ
โอ้ฮักผัว
แต่ผัวหันมันบ่ยาเฮ็ด
โอ
แนวนี้
้
แต่ในใจคอยแล้วก็บ่ให้กินนั่นแหละ
โดย อืม
มีเงินมีคำก็ให้ห้าให้ ลูกให้เมียนี่แหละ
อื
แต่มันมันบ่ได้มันบัดขาดกินอะไรก็
มโดยโดย
จะกินบัด
โอ
คัน้บ่ได้กินอะไรก็ ให้ใช่ลูกใช่เมียนี่แหละ
โอ้โดยโดยก็เพิ่นไปหาเองบ่
ไปหาเอง
เอออยู่อ้าวช่วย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  อย่าจะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกินกินจังไหนมันเตะเด้อ
กินเลยอ่ะอิ่มเลยอ่ะ
อืมอืม เอาไว้เอาไว้เอาไว้อย่าทุบเด้ออืม เออโดยโดยเนาะพอพี่น้องก็คือทางน้องก็ฮู้อยู่เด้อซะเนาะฮู้จักคิดอยากได้อยากมีอยู่ซะนี่เนาะ
เฮาก็เฮ็ดนี่แหละ มันบ่พร้อมเลย
อืม อืมโดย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  ก็คือว่าคืออันน่ะเป็นจังได๋น้องน่ะอายุสิบแปดปีบ่ แม่นบ่อายุเท่าไหร่ก็น้องน่ะ
เคยกับหัวอยู่เคย
บ่จื้อบ่
เคยกับบ่จือ
อื มแต่ว่าอยู่นำกันมานี่บ่จื้อบ่อยู่นำกันมานี่ ฮะอ้าวสะพักสะพักสะพัก สะพักสะพักสะพัก สะพักสะพักสะพักอยู่ซื่อๆนั่งอยู่แล้วล่ะ
บ่อะไรบ่
อืม
แล้วก็
โดยเนาะพ่อพี่น้องก็อยู่นำกันกับผัวมาจักปีได้ซะ
โอ้หลายปีแล้วแด่
หลายปีบ่
คอยมาอยู่นี่
หากบ่จื้อบ่ว่าจักปี
ให้บ่จื้อ
อ่าบ่จื้อเนาะพ่อพี่น้องก็โอ้หากเพิ่นบ่จื้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าที่ว่าเพิ่นเว้า
คอย
มาก็เพิ่นก็บ่จื้อเนาะแม่นได้เนาะ ก็เลยตอบไปแบบนั้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ตอนนี้ก็อุกใจบ่ อุกใจอยู่บ่เดี๋ยวนี้อุกใจ
อุกใจ
โอ้อุกใจเรื่องผัวอันใด
คอยอยู่ในเฮือนในแต่ละมือก็คอยอยู่ไปซื่อ
คือว่าอยู่ไปซื่อๆ
ๆอยู่ไปซื่อๆแบบนี้หั่นแหละแบบ บอกผัวกับผัวบ่พังนี่แหละ
อืม
แล้วก็อยู่ไปซื่อ คันว่าอยากกลับคืนใช้เฮือนพ่อเฮือนแม่ก็ยันบ่วิดผัว
ยันบ่วิดผัวคือเก่า
ยันคิดฮอดผัวหั่นแหละ
ย้อนว่ามักเนาะย้อนว่าฮักย้อนว่าฮักแพงเพิ่นเนาะ
มัก ผัว แล้วก็ คิดฮอดผัวนี่แหละแพงผัวแต่ว่าผัวบ่แพงลูกแพงเมีย
อืมโดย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  คือเพิ่นไปแต่ละเทื่อไร่ๆของเพิ่นนี่ไร่มื้อละเท่าใด
คันเฮ็ดเวียกแนวมันเป็นตาแล้วก็เป็นวันเป็นแม่แล้วก็เป็นห้าชิบหกชิบ
อืมได้เอาเข้าส่งเมียเท่าใดบัดนี้
แล้วได้แล้วก็ เป็นแชน
โอ้
แล้วคันเราไปได้น้อยแล้วก็บ่ฮอดช้ำก็คอยหันเรา
อืม
กินใช้ปากเราหมด แล้วก็แล้ว
อ๋อ คือลูกเต้าได้ซะลูกเต้าแบบนี้ได้ซะ เพิ่นก็บ่ได้แบบนั่นบ่บ่ได้คิดนำบ่
คิดอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากตัวนั้นแห้ง
โอ้แม่นบ่พี่น้อง
คิดอยู่ใช่ลูกใช่เมียหัน แต่แล้วปะตัวนั้นบ่ได้
อืมปะตอนนั้นบ่ได้ก็ยากเด้เนาะ อ่าเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่ว่าอ่าเว้าออกสื่อออกคลิปเนาะพี่น้องเอ้ย
จนค่อยอยู่ในเฮือนนี่ก็ค่อยบ่ได้ไปใช้คู่มือมีแต่ค่อยอยู่แต่ในเฮือนนี่
คืออยู่เอาลูกเอาเต้าเนาะ
เอาลูกเอาเต้าไปก็มันบ่มีกำลังใจ
อืมไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่มีกำลังใจติ
บ่มีเจ้าเฮ็ดแนวใด
อืม
แบบเมื่อใช้เฮือนพ่อเฮือนแม่ก็ เมื่ออยู่ซื่อ
อืม
ๆบ่จัก ค่อยเว้าล่ะจักสิเฮ็ดแนวใดจังมันยาจังมันเชากิน
โดยโดยโดยก็ตอนนี้ก็เบิดปัญญาได้เนาะมีแต่ว่าอยู่ไปเรื่อยๆบ่แม่นบ่
อยู่ไปเรื่อยๆนี่แหละ
อืมเนาะพอพี่น้องเฮ็ดจังไดเด้เนาะแก้ไขแนวใดเนาะกับครอบครัวของเพิ่นนี่ก็ได้ก็ตอนนี้ก็อ่าอยู่นำกันอ่าสามคนแม่ลูกพี่น้องอ่าผู้ลูกผัวก็คือผัวก็อ่าไปหาอยู่หากินหั่นแหละเนาะแม่นแล้วว่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ
โดยกิละ
กับผู้หญิงกับผู้ชายแม่นบ่
โดย
อืมโดยโดยโดยเป็นจังได๋จะพาลูกอ่าพาเต้ากินข้าวกับหยังจะอยู่กันสามคนแบบนี้
กินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อีกแล้วบ่มามื้อนั้นก็กินแกงหน่อไม้มามื้อนี้ก็กินแกงหน่อไม้เนาะ
กินแกงหน่อไม้ บ่มีแนวกิน
อืม ไผไปหาบัดนี้
ค่อยหั่นแหละ
ไปหายามใดบัดนี้เอาลูกคาเต้าอ่าคาเต้านี่เนาะ
มันนอนแล้วก็ไป
โอ้
ได้ สิหานอนแล้วก็เมื่อแกง
อืมโดย
คันมันมันบ่ได้นอนก็อยากแห้งแล้วก็พากันไปชวนกันไปพุ่นแหละ
โอ้
ใช้ปลาหน่อไม้พุ่นแหละ
โอ้ยเด้อเด้อเบิ่งเด้อน้องหลาเด้อตกเด้อเนาะก็เด็กน้อยก็กำลังดื้อกำลังไปเป็นเนาะ นี่
ดื้ออีหลีตีกันคู่มือ
โอ้ยเนาะ
อย่าเว้า คอยจะปวดหัวนำแหละ
เออ โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะเอาเบิ่งเด้อเสียเนาะผู้เป็นแม่เนาะ
ขึ้นอยู่เทิงแล้วก็
อืม
กระโดดลง
อืม เบิ่งเด้อเสียเด้อผู้เป็นแม่เป็นอ่าผู้ว่าฮู้จักก็ได้เนาะเบิ่งยังลูกเต้าสิแหละ เด็กน้อยก็กำลังไปเป็นหั้นนะเนาะ โดยๆก็เป็นจังได๋ซะสุขภาพของลูกคือได้ยินข่าวว่าอ่าข่าวว่ากินหมูบ่เพิ่นอยากกินหมูบ่ไผอยากกินหมู
พี่กันแล้วจะกินหม
เป็นจังได๋ไข้แน่ได้บ่ซะเดี๋ยวนี้
ดีขึ้นเลยค่ะเห็นมันดีมันเล่น
โอ
มันได้กินแล้วก็ดีแล้ว
้ อืม อันนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เป็นความเชื่อของอ่าแต่ละคนนะพี่น้องเด้อเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการอ่าพังเนี่ยเนาะอ่าแต่ละคนก็นับถือบ่คือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเว้าง่ายๆก็ได้เนาะ แม่นๆๆอืม แล้วสิเฮ็ดจังได๋ซะต่อไปบัดนี้ วางแผนอนาคตแนวใดต่อไป
วางแผนได้ บ่รู้จักนำวางแผนอยู่แบบนี้หั่นแหละมันอยากเช่าก็เช่ามันบ่เช่าก็เรื่องของมัน
อืม อ๋อครอบครัวก็จมลงจมลงแล้วก็เป็นแนวนี้เนาะ
ก็จบลงหั่นแหละแบบคู่มือนี่แหละ
เออ โอ้ โดยๆก็จังไดเนาะผัวบ่พาเฮ็ดบ่พาหาแม่นบ่ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ติ
เฮ็ดเวียกแต่มันบ่อยากเฮ็ดปานใด มีแต่มันอยากย่างไปมีแต่มันอยากหากินใช้ปากมันแบบนี้หั่นแหละ
อืม อืม อันนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เว้าความอ่าสะท้อนเนาะของครอบครัวของอ่าคนในชนบทนี่แหละอ่าจริงๆมันก็มีอ่าทุกพื้นที่แหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะเรื่องแบบนี้ก็ได้แต่ก็มันเกิดขึ้นอยู่กับครอบครัวของน้องเนาะบัดนี้ก็ได้เนาะ
เว้าแฮะเว้าหลายก็ค่อยบ่เป็นเว้าอยู่มันจะตีให้ค่อยพุ่น
อืม อืม อืมเป็นจังได๋ซะอ่าเรื่องข้าวเดี๋ยวนี้เด้ซะเบิดแล้วบ่ข้าวเด้อ
ยัง
เอออืมข้าวสารน่ะนะ
ชีใหม่อีกแล้วได้
ข้าวอ๋อสีใหม่บ่อื
ชีข้าวเปลือก
ม เป็นจังได๋สิเบิดแล้วยังหลายเติบอยู่บ่ข้าวเปลือกเด้อ
ตะวัน ยังลายอยู่เขาก็ อายอันนั้นมาให้หั่นแล้วก็ชีกินข้าวตัวนี้
อ๋อ
ข้าวพุ่นตกหำนะ
อืม โดยโดยโดย
ยันมันเน่า
โอ
แล้วก็ชีกินอันนี้ก็
้
มันคมหมดเลย
โดยกะเพิ่นอยู่เฮือนอ่ากลางคืนนี่ทั้งผัวน่ะมานอนเฮือนซุมื้อบ่
มันไม่ได้นอนนะคะมันกินอะไรมันไปได้จนแจ้งพุ่นใด
โห
มีแต่ค่อยกับลูกได้นอนอยู่เฮือนนี่แหละ
จักมื้อได้นอนอยู่เฮือน หึ
มันนอนหัน ห้ามือเลยหกมือเลย
บ่ได้มาเฮือนหามื้อแล้ว
มันนอนในเฮือนในหันไม่ได้กิน
โอ
มันไม่ได้กินแล้วก็มันนอน
้ โอ้โดยโดย
มันไม่ได้ไปใช้ มีแต่นอนกับนอน
อืม
คันมันได้กินแล้วก็กลางคืนก็ไปกลางเว้นก็ไป
ไปได้ไปได้หยังแน่บัดนี้
ไปหาเยื่องหอยไปหาเยื่องปลาหันแน่มันได้ก็มันขายแล้วก็ชื่อกิน
เออ อ๋อสิบต่อต่อต่อไปต่อละวันแบบนี้เนาะ
ชื่อกินต่อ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 เลยเลย
อืมเฮ็ดจังไดเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าสังคมว่าได้ก็อ่าเกิดขึ้นอ่าแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่จักความแก้ไขก็มี
กลางคืนก็มันไปก็จนแจ้งคุณแหละ
อืมเป็นจั่งใด
แจ้งกัน ไปอีก จนค่ำ
อืมโดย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 
ค่ำเลยก็ตั้งต่อไปอีก
โดยเป็น
จนแจ้งคุณแหละแจ้ง้เลยก็ตั้งต่อไปอีก
โอ
คอยเป็นเมียนี่คอยจนปวดหัว ให้คอยเว้าผัวบ่ได้คอยยันมันตี
โอ้ อันนี้คือความในใจเลยเนาะอ่าผัวก็บ่ได้ยินดอกเนาะว่าเมียอุกใจแบบนี้เนาะ บ่ได้บอกสู่เพิ่นฟังเนาะแม่นบ่
บ่
บ่กล้าเว้าเนาะ คำเว้าไปแล้วเพิ่นสิเพิ่นสิทุบเพิ่นสิตีแม่นบ่
โดย
อืมเงินอยู่ในถุงเดี๋ยวนี้ยังเท่าไหร่ซะเดะยังหลายอยู่บ่
บ่มีให้เงินให้หมดแล้วได้
บ่มีเงินติดถุงบ่
ชื่อชินโมให้ แก่บักอันนี้ก็ชามฉิบ
เออ
เงินก็อายอันนั้นให้หันแชนหนึ่งหัน
อื
แล้วก็
ม
ชื่อชงให้ลูกหัน
โดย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 ซื้อส่งให้ลูกให้เต้านำแน่เนาะเป็นจังได๋ล่ะชุดชงเสื้อแบบนี้ฮะ
แล้วก็ ชื่อให้ผัวชงหัน
บ่ ส่งก็ซื้อให้ผัวพร้อมเนาะ
ชาวแปดพูนได้ชงก็ได้ได้
อืมยี่สิบแปดพัน
มันบริถึกแล้วได้
อ๋อ
ชงก็ละชง ผู้ชายหันกะ จนเขาว่าแพงไปช่างกระกระดอแท้
แม่นแม่นแม่นของก็แพงคือเว้าเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องอ่าผู้ใดมีก็รอดไปพี่น้องเอ้ย
สุดเด็กน้อยช้ำเน่ช้ำเน่หัน แป๊ดว่าเจ้าชิใดก็ถึก
แม่นแม่นแม่น เป็นจังได๋เสื้อชุดเดี๋ยวนี้ฮะอ่าทั้งน้องหรือว่าอ่าทั้งลูกๆเดี๋ยวนี้อ่าพอมีใส่อยู่บ่
พอมีอยู่
อืมหากตัวใหม่ก็มีก็มีบ่หลายให้แน่เนาะ อ๋อ
ตัวใหม่กะ บ่มีลาย
อืม
พอได้ใช้หันแหละ
อืมโดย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 
โลกกะ ที่ฮาโตหันแหละ
โดยโดยอาอยู่ซื่อๆน้องได้เจ็บปวดเด้อเจ็บปวดหน่อยจังว่าเป็นหันเป็นนี่อีกได้ฮะ ก็เด็กน้อยก็กำลังขี้ดื้อคืออ่าฮู้ๆแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
เลยสิตะ
อ่าความอุกใจเนาะของผู้เป็นลูกเป็นเมียพี่น้องเอ้ย อ่าหัวหน้าครอบครัวเป็นนั่นนี่แล้วก็อยากอุกอังแน่แท้เนาะ <sighs> หากเพิ่นเคยขอนำอยู่บ่
ขอคันได้เงินคันเห็นเงินลายเลยก็ขอ
บ่
มือนั้นก็ค่อยขายไก่ หกสิบ ให้ค่อยได้เด้อละว่าสิบพัน
เออ
คันบ่ให้บัด ย่านมัน ย่านมันหายแล้วมันเฮ็ดใช้บัดนี่
อืม อืมเนาะพ่อพี่น้องอ่ะ
มันเห็นผ้าแล้วก็มันจับผ้าใช้มันเห็นเม็ดก็มันจับเม็ดใช้แล้ว มึงย่านตายบัดนี่
อื
มันก็มาให้บัดนี่มันมึง
ม อืม
ได้เท่าไรเงินก็มึงให้มันโลดบัดนี้
อื ม
อยากได้หากะ ให้มันหาอยากได้ฉิบก็ให้มันฉิบ
โอ้โดยโดยโดยอ่ะก็คือสิ
ตาปละ
อ่าแนวนี้เลยพี่น้องเอ้ย พอมาก็อ่าสิแล้วเนาะครอบครัวเป็นแนวนี้พี่น้องก็ลำบากเบิดสุขุสุคนนั่นแหละก็มีแต่ว่าเบิ่งเด้อน้องเด้อเนาะอ่าอันใดเนาะอ่าคำว่าเฮากล้าว่าอ่าบ่บ่กุ้มหรือว่าอ่ากล้าว่า บ่โอ้ยจังว่าจังไดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> อ่า ก็ว่ามันเป็นแบบอ่าให้ต่อเฮาเนาะเฮาก็อดไว้ก่อนเนาะว่ายันแบบ อ่าบ่บ่ได้ได้ผู้เขาบ่คิดหยังเนาะ ยันเจ็บปวดเฮาหั้นแหละ
ค่อย เลืออด
อืม
แต่ว่าค่อยเลืออดเลย คันผู้ก็เวทพัวหัน ไปเลย
อืม โดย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  ก็คือสิแนวนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง แต่ก็คือทางอ่าน้องนี่ก็อ่าฮักลูกฮักเต้าฮักเพลงฮักครัวแน่เนาะ
ติดถุงยางแล้วนะ
อืมแม่นๆๆๆ
ติดแล้วน้ำตาถุงยางขึ้น
ตรงอย่างตกเด้อ <laughs> อืม อ่ะก็คือสิประมาณนี้เด้อเสยเด้อเนาะ จังใดก็คือว่าแหละมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามพอดีว่าหนทางอ่ามาแต่เวียกทางบ้านกระทิงพุ่นแหละ อ่ามาแล้วก็ถือเอาโอกาสนี้มาเยี่ยมมายามเบิ่งอ่าว่าครอบครัวเป็นจังไดเน่ว่าอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ว่าเนาะ
ค่อยก็หา หากะมาแต่เฮือนแม่พุ่นใดใด หากะช่องคืน
มาแต่เฮือนแม่
โดย
คืออยู่ไสเฮือนแม่
พุ่นอยู่ <laughs> บ้านอีตาชิงอ้วนพุ่นแล
สิอ้วนอยู่เมืองเมืองใด อยู่เมืองใดเนาะ
มันไกลกันกับจุดชมผลงามหันแลแต่ว่า
โอ้
ทางมันแวไปทางนี้อยู่ แคมป่าพุ่นใด
เมื่อเมื่อเมื่อน่ะเมื่อเอาหยัง เมื่อหยังเมื่อหยัง
ค่อยก็บ่ฮู้อยู่เมือง
บ่อันเวลาเมื่อเฮือนแม่น่ะเมื่อเอาหยังเนาะ
เออเมื่อเล่นชื่อหันแหละแบบนี้หันแหละบ่ม่วนเลยก็ค่อยเมื่อ
โอ้บ่ม่วนในใจนี่ก็เมื่อเนาะ
อยู่ชีห้ามือเลยก็ค่อยเมื่อ
โอ
อยู่ชีห้ามือเลยก็ค่อยเมื่อ
้ โดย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 อ่า
เจ้าชิอยู่นี่ใดคันว่าชิอยู่นำพัวบัดพัวบ่อยู่บัดนี้มีแต่ไปก็ไป แล้วก็อยู่กับลูกน้อยช่องคนนั่นนี่
โอ้ โอ้ ก็พ่อบ่เหงาเนาะมึงในพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยก็อยู่ด้านล่างนี่เนาะอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างอยู่งามๆแม่นเนาะก็ไปเป็นพี่น้องเอ้ยอ่ามุนเนาะเด็กน้อยแถวนี้ก็ได้
ตีได้
โดยก็คือสิประมาณนี้เด้อเสยเด้อเอ้
คือเปยคุยคุยเปรียเลยกอบไอ้คุย
ยมันยังนี่นี่นมนี่นี่คำอยากกินนมก็กินตัวนี้
อืมอีติปะ
อืม แล้วเอาเมื่อก่อนเด้อจึงกินเด้อ <laughs> โดยโดยอ่ะจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะมีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปเด้อเนาะ
โดย
อ่ะน้องหลายจุ๊ๆจะพักจะพักจะพักเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ดู
แม่นจังใดก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปเนาะสิได้ครอบครัวอ่าเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็บ่มีไผอยากให้เกิดเนาะแต่มันเกิดขึ้นแล้ว
โดย
ก็มีแต่ว่าอ่า บุญวาสนาของเฮาเนาะว่าได้ก็ได้เนาะ
โดย
อ่าคำว่า
มันเป็น
แม่น
แต่เกิดมาเลย
แม่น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  โอ้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะโดยโดยอ่ะจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้ออ่ะสบายดีเด้อโดยโดยโดยอ่ะสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องก็โอเคเด้อเนาะโดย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 เนาะพ่อพี่น้องกาเดียวบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเลยพี่น้องฝนตกแลดเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้เนาะ
เมื่อพอดบ้านก็ได้
เมื่อฮอดบ้านซ้ำได้นี่เนาะอืมเนาะพ่อพี่น้อง
เบิ่งชะกันมันตกแห้งมัน
อืม
บ่ตกเบิ่งชะกัน
โดยโดยอ๋อ
ถ้ามันเมื่อแห้งกะ
ยามฟ้ายามฝนก็คือว่าเด้พี่น้อง <laughs>
มันเมื่อแห้งก็อยู่นี่ก่อนจึงเมื่อ
อ๋อแม่นแม่นแม่นมันเศร้าก่อนจังเมื่อเนาะ จังซั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะคือสินั่นนี่แหละอ่าสภาพแวดล้อมเฮือนซานลานแป้นของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ก่อน กันว่ามันตกแห้งหั่นแหละบ่เป็นเมื่อ
โดยโดย โดยโดย
มันตกแห้งแล้วก็อยู่นี่ก่อน
โดย ก็อยู่ตามป่าตามรอนคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าเวลา โอ้ย แต่เห็นทางน้องเพิ่นว่ามาครอบครัวก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องก็อ่าเห็นอกเห็นใจเพิ่นอยู่พี่น้องแต่ก็เฮ็ดจังใดได้เนาะ อ่ามันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมานี่ก็คือสีประมาณนี้แหละ อ่าบ่จิตก็คือสิได้อ่าขอตัวเมื่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะเนื่องจากว่าตอนนี้ก็อ่าค่อยค่ำลงแดงมาเด้อได้พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้เนาะก็ อ่าบ่จิต ก็ได้เข้ามาหาน้องแล้วก็น้องก็อ่าระบายความทุกข์เนาะพี่น้องเนาะทุกข์ในใจนี่แหละ อ่าว่าครอบครัวเจ้าของเดี๋ยวนี้เป็นจังไดพี่น้องบ่จิตก็เห็นอกเห็นใจเพิ่นอยู่แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องเนาะอ่ามีหยังเนาะอ่าอยากแนะนำก็ปรึกษามาทางคอมเมนต์บ่จิตได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็อยากยากอยู่ได้พี่น้องเอ้ยคำว่าอ่าครอบครัวลูกผัวเขาเจ้าเปลี่ยนแนวนี้เนาะก็ อ่าขึ้นอยู่กับเจ้าของเองพี่น้องเอ้ยขึ้นอยู่กับอนาหัวหน้าครอบครัวของอ่าน้องเองเนาะถ้าอยากหั่งอยากมีอยากร่ำอยากรวยก็คิดเอาเองพี่น้องเอ้ย อ่าบ่จิตก็มีแต่ฮู้แต่แบบนี้แหละพี่น้องแต่ว่าพวกแบบนี้น่ะอ่าออกยากแน่เนาะจังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำได้หลายเนาะพี่น้องเนาะก็ขึ้นอยู่กับอ่า อ่าตัวของคนเองเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นอยู่กับใจของเขาเจ้าเนี่ยเนาะเขาเจ้าอยากหยุดก็หยุดไปพี่น้องเอ้ย ก็คนเฮาก็คือว่าเนี่ยเนาะคำเปลี่ยนแปลงอ่าอ่าเจ้าของได้ก็บ่สายเกินไปพี่น้องบ่จิตฮู้แต่แบบนี้เนี่ยเนาะ คนเฮาเนาะอ่าคำว่าสิอยู่จุดเก่าก็คือสิอ่าบ่ได้อีหยังพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่า อ่าเปลี่ยนเจ้าของแล้วก็พัฒนาครอบครัวให้ดีขึ้นแล้วก็โอ้ยดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะจังไดจังไดก็อ่ากราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องและก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่จิตบ่จิตก็กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะท้ายนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ